นางศัสนี ฮวบสมบูรณ์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ นางสาววิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญา นายกสมาคมโรงแรมกระบี่ นายสมบูรณ์ง่าฝา ประธานชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวอ่าวไร่เลแหลมพระนาง ไร่เลโมเดล พร้อมด้วยนายรังสรรค์พรหมประสิทธิ์ ซี อี โอ บริษัท คิว คิว ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมแถลงข่าวความร่วมมือการนำเทคโนโลยีจากผู้ประกอบการในโครงการบ่มเพาะธุรกิจด้วยการนำแอปพลิเคชันชื่อว่า QueQ มาช่วยเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เพื่อยกระดับคุณภาพของการท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวและตอบโจทย์ไร่เลโมเดล โดยนางศัสนี ฮวบสมบูรณ์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยี สวทช กล่าวว่าศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยีเป็นหน่วยงานภายใต้ศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี สวทช ที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีตั้งแต่เริ่มต้นกิจการจนในที่สุดสามารถดำเนินกิจการของตนได้อย่างประสบความสำเร็จ โดยบริษัท คิว คิว ประเทศไทยจำกัดเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการนวัตกรรมภายใต้โครงการบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีของ สวทช และได้รับทุน Startup Voucher โดยบทบาทหนึ่งที่สำคัญของศูนย์ บี ไอ ซี คือการให้การสนับสนุนการจับคู่นวัตกรรมระหว่างเจ้าของนวัตกรรมกับผู้ใช้งานจริง ดังเช่นชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวอ่าวไร่เลแหลมพระนางที่ร่วมทำการกันระหว่างไร่เลโมเดลกับบริษัท คิว คิว ประเทศไทยจำกัดผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน คิว คิว ด้วยการนำนวัตกรรมแอปพลิเคชันดังกล่าวไปใช้งานจริงกับการจัดการความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวในช่วงของสถานการณ์หลังคลายล็อกดาวน์รวมถึงความหนาแน่นของการจอดเรือในท่าเทียบเรือของหาดไร่เลอีกด้วยซึ่งนับว่าเป็นการนำเทคโนโลยีจากผู้ประกอบการในโครงการศูนย์ บี ไอ ซี สวทช เข้าไปเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกระบี่
วันนี้เราก็เน้นที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ โดยการเราเชื่อมโยงเอา solution นะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Tech Startup นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับสิ่งที่เราต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วในปัจจุบันก็คือการท่องเที่ยวแบบ New Normal นะคะ วันนี้ สวทช ก็เลยนำเทคโนโลยีนะคะของ คิว คิว นะคะ มาใช้ในการบริหารจัดการความหนาแน่น เป็นร่วมวิจัยกับภาคเอกชนนะคะ เป็นของนาโนเทคโนโลยีของ สวทช นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ สวทช นำมาส่งมอบให้จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่นายสมบูรณ์ง่าฝาประธานชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวอ่าวไร่เลแหลมพระนางไร่เลโมเดลเปิดเผยว่าสำหรับโครงการไร่เลโมเดลเป็นตัวอย่างในการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติของประเทศไทยโดยมีแผนการดำเนินงานโครงการไร่เลโมเดลได้แก่การจัดระเบียบเรือเพื่อยกระดับคุณภาพของการท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวไร่เลทั้งสามหาดด้วยการจัดการเพื่อลดปัญหาการนำขยะบนชายฝั่งมาทิ้งในพื้นที่อ่าวไร่เลตลอดจนการยกระดับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและการจัดการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติควบคู่ไปด้วย โดยมีการตั้งเป้าในการฟื้นฟูธรรมชาติและท้ายสุดคือการปลูกฝังจิตสำนึกต่อธรรมชาติของนักท่องเที่ยวและเยาวชน ขณะที่นายรังสรรค์พรหมประสิทธิ์ ซี อี โอ ของบริษัท QueQ ประเทศไทยจำกัด และผู้ประกอบการนวัตกรรมในโครงการบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยี และ Startup Voucher ของ สวทช เผยถึงแอปพลิเคชันชื่อว่า QueQ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นเพื่อจองคิวร้านอาหารที่ไม่ต้องรอ ทั้งยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการจัดการด้านอื่นๆได้อีกหลายอย่าง โดยในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวแอปพลิเคชัน QueQ ได้นำมาใช้กับการจองล่วงหน้าเพื่อเข้าอุทยานแห่งชาติ ซึ่งในส่วนของอ่าวไร่เลแหลมพระนางจังหวัดกระบี่แอป QueQ ได้นำมาปรับใช้ในการจัดการเรื่องของความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวของหาดไร่เล เพื่อบริหารจัดการการท่องเที่ยวตามแนวทาง Carrying Capacity เพื่อง่ายต่อการให้บริการของบรรดาเจ้าหน้าที่ ที่สามารถตรวจสอบการจองและการลงทะเบียนเข้าและออกของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้